สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่พร้อมพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์และยานพาหนะรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เรามีของเด็ดมาให้แฟนๆสายซิ่งได้ตื่นเต้นกันอีกครั้ง กับสุดยอดสปอร์ตไบค์คลาสกลางที่หลายคนรอคอยอย่าง Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ และมาพร้อมการอัปเกรดหัวไมล์จุดที่จะทำให้หัวใจคนรักความเร็วเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์สีเขียว lime green อันเป็นตำนานของค่ายพร้อมลวดลายกราฟิกที่ให้ความรู้สึกดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้นตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์โดยรวมยังคงความโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ Ninja Series แต่มีการปรับให้ดูทันสมัยขึ้นโดยเฉพาะส่วน fairing ด้านหน้า และไฟหน้าเล็กแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งโหดและหรูในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมาพร้อมการออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น เพื่อช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความเสถียรเมื่อใช้ความเร็วสูง หัวใจหลักของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แต่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ไวขึ้นและลากรอบได้เนียนกว่าเดิม ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ แปดสิบ แรงม้าเมื่อเปิดใช้งาน ram air และเสียงเครื่องยนต์ที่หวานใจแบบเครื่องสี่สูบแท้ๆ เหมือนรถซูเปอร์สปอร์ตคลาสใหญ่ การเร่งจากกรอบต่ำขึ้นไปถึงรอบสูงทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอาการสะดุดให้feeling การขี่ที่มันและเร้าใจสุดๆ ระบบเกียร์ยังคงเป็นเกียร์ หก สปีดพร้อม quick shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ไม่ต้องบีบคลัตช์ให้เสียจังหวะ โดยเฉพาะเวลาขี่ในสนามหรือเร่งแซงบนถนน นอกจากนี้ยังมี Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากของล้อหลังเมื่อ change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น โครงสร้างเฟรมเป็นแบบ trellis frame น้ำหนักเบาและแข็งแรงให้การควบคุมที่แม่นยำประกอบกับระบบกันสะเทือนหน้าหลังคุณภาพสูง ด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ upside down ของโชวารุ่น เอส เอฟ เอฟ วี พี ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Horizontal Blackwing ปรับตั้งได้หลายระดับทำให้ปรับ setup ให้เข้ากับสไตล์การขี่ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือทางไกลหรือขี่ในสนามแข่ง ด้านระบบเบรกก็จัดเต็มมาพร้อมดิสเบรกคู่ด้านหน้าคาลิเปอร์แบบ radial mount และดิสเบรกเดี่ยวด้านหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ทำงานรวดเร็วและแม่นยำช่วยให้การหยุดรถมั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือบนถนนที่ลื่น อีกหนึ่งไฮไลท์ของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบหก คือหน้าจอ ที เอฟ ที Display แบบสีที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Kawasaki Radiology App ทำให้ผู้ขี่ สามารถดูข้อมูลการขับขี่ การแจ้งเตือนหรือแม้แต่ปรับโหมดการทำงานของรถได้จากมือถือ รวมถึงมีโหมดการขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Sport Road และ Rain เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและสภาพอากาศ ท่านั่งขี่ของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ ถูกออกแบบให้ balance ระหว่างความสปอร์ตและความสบาย แฮนด์จับอยู่ในตำแหน่งที่ให้การควบคุมดีในโค้ง แต่ไม่กดน้ำหนักลงข้อมือมากเกินไป เบาะนั่งให้ความกระชับและมีตำแหน่งวางเท้าที่ลงตัว เหมาะทั้งสำหรับการขี่ในชีวิตประจำวันและการขี่แบบจริงจังในสนาม เมื่อพูดถึงดีไซน์โดยรวม แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบหก ยังคงเส้นสายโฉบเฉี่ยวพร้อม fairing ที่ออกแบบมาให้รีดลมอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านท้ายรถเป็นแบบสั้นและยกสูงเล็กน้อยให้ feeling racing ชัดเจน ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์เฉี่ยวตัดกับสีเขียวของตัวรถได้อย่างลงตัว ล้อแม็กสีดำด้านให้ความสปอร์ตพรีเมียมสุดๆ เสียงเครื่องยนต์ของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนตกหลุมรัก เสียงหวานและแหลมเมื่อรอบสูงให้ความรู้สึกเหมือนขี่รถแข่งขนาดเล็กที่พร้อมจะพุ่งทะยานทุกครั้งที่บิดคันเร่ง และด้วยน้ำหนักตัวเพียงราว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัมทำให้การควบคุมคล่องตัวมากสามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและออกโค้งด้วยความเร็วที่น่าประทับใจ สำหรับใครที่ชอบขี่รถในสนามคาวาซากิก็ได้ปรับเซตอัตราทดเกียร์และสมดุลของตัวรถมาให้เหมาะกับการขี่ในสนามแข่งมากขึ้น แต่ก็ยังคงความใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน จึงถือว่าเป็นรถสปอร์ตคลาสกลางที่ครอบคลุมการใช้งานได้ทั้งสองโลก สรุปแล้วคาวาซากิ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบหก เป็นสปอร์ตไบค์ที่รวมทั้งความแรง ความสวยและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับคนที่อยากสัมผัสความมันของเครื่องยนต์สี่สูบในแพ็กเกจที่ควบคุมง่ายและไม่ใหญ่เกินไป หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ให้ feeling เร้าใจแต่ยังขี่ได้ในทุกวัน แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือทั้งหมดจาก MotorMotive หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม